อ่ะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อของกันนะ มื้อนี้ก็มาลินดงคำเด้อพี่น้องเด้อ มากับตาอ้นพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นมาตัดอันนั้นละไหม ในดังเพิ่นเนาะที่แรกว่าสิมาห่อพี่น้องเอ้ย มาห่อละ ที่แรกว่าสิมาห่อผัดหมอผัดตัดไม้ออกเลยเด้อพี่น้องเด้อก็เลยสิมาแวะดงคำน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัดไม้ดังเพิ่นออกเนาะพี่น้องเนาะ มากับตาอ้นเพิ่นก็อยากกลัวกล้อง กาหน้าเด้อพี่น้องกล้องมันมัวกล้องหน้า <laughs> บางบ่ได้มัวมันได้มันตอบแสงพี่น้องเอ้ย เออ มากันสองคนเด้อพี่น้องมาสองผัวเมียหน่อยเนาะ บ่มีไผมานำ กำลังน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยสั่ง อาหารกับแกล้มมาหน่อยหนึ่งเนาะ ก่อนอื่นเนาะก็มาถ่ายปลาเด้อพี่น้องเด้อรีวิวปลาเด้อมารีวิวปลาหน่อยหนึ่งเนาะ ปลาครับเด้อพี่น้องเด้องามๆเนาะพี่น้องเนาะ ประเภทปลาครับ สวยงามพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า ขับเพลงดังเด้อพี่น้องเสียงเพลงดังก็เลยพากเอาเนาะ ติดแดงพี่น้องอย่าถือลิขสิทธิ์เลยพี่น้องเด้อ ลิขสิทธิ์ก็ต้องได้พากเอาเนาะ พากกับ พากก็มาพากใกล้ทางเด้อพี่น้องเด้อผมมาหับประมลก็เลย มาจอดรถแคมทางก็มีแต่เสียงรถแหละพี่น้องเลย ปลางามๆพี่น้อง กับสั่งเบียร์มาเด้อพี่น้องเด้อไฮนิเก้นสองแก้วส่วนตาอ้นเป็นกินน้ำส้มเด้อพี่น้องเด้อยังกะลำเหล้าเบียร์เหล้าเบียร์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แจ้งมาเด้อพี่น้องซื้อปลาหมึกแห้งเวียดมาขายให้เด้อพี่น้องเด้อปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้ง
ซื้อมาสองไม้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง
เฮ้ย
หมึกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
เติบเติบ เสิร์ฟไปพี่น้อง
มากินกับตาอ้นสองคน กล้องหน้า มากันสองผัวเมียมื้อ แซ่บ
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่ไก่
อืม
กองหัวข่อยพี่น้องเอ้ย
งามอยู่
ส้มตำมาเผ็ดไหม
ส้มตำ
ผัดผัก
อันนี้บ่มีน้ำปลาเด้อบ่แม่นบ่มีปลาแดกเนาะเฮ้ยใส่น้ำปลาแทนเนี่ยแล้วก็มาพริกหมากหนึ่งเพิ่น ขอให้เขาตำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตาอ้วนเพิ่นกินไปคำแรกเพิ่นเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพิ่นว่าเขาใส่เพิ่นหลายหน่วยพี่น้องเอ้ย เผ็ดแล้วบัดนี้แม่ตาเมฆเผ็ดแล้วไปเด้อพี่น้องเด้อ หมอเพิ่น อืม หมอเพิ่นให้กินได้อยู่พี่น้องแต่บ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อส้มตำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลาเนาะกับหมัก เพิ่นขอพริกหมากเดียวเด้อพี่น้องเด้อพริกลูกเดียวแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาใส่ให้เพิ่นหลายหน่วยหรือบ่ ก็บ่ฮู้นำเขาเนาะพี่น้องเลยก็เลยสั่งจานใหม่เลยเด้อ พี่น้องเด้อ ตัวนั้นเอาคืนนะพี่น้องเนาะ ไปสั่งจานใหม่มาเลย มากะน่าก็สิมา กินแซลมอนกันพี่น้องเอ้ย นี่ อืม แต่ก็น่าก็แซ่บกันแซลมอนพี่น้อง เพราะรสชาติมันสิมันๆนะพี่น้องเนาะ ปลาแซลมอนมันสิมันเนาะ ก็บ่จะคักเท่ากุ้งพี่น้องเอ้ยอันนี้เว้าตามความมักเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็น่าสิบ่คักปานใดเรื่องแซลมอนแต่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็แซ่บเนาะ อืมคำที่สองพี่น้องเอ้ย อืมจานละแสนเด้อพี่น้องเด้อจานละแสนซาวเนาะ ประมาณจานหนึ่งสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย นี่ตาอ้นลองซีเบิ่งหมอก็อนุญาตให้เพิ่นกินได้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเราไปตัดไหมออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็กินได้หมอว่ากินอาหารทะเลได้ เพิ่นก็สั่นใส่โลดแหล้วตาอ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมเอาผักใส่น้ำพี่น้องเอ้ย ยกโป้ให้เลยตาอ้นเนาะ จิ้มปลาซาบิเด้อพี่น้องเด้อ แจ่ววาซาบิแต่เขาให้มาหน่อยวาซาบิพี่น้องเอ้ย ของมักตาอ้นเลยแหละแซลมอน แต่ก็น่าสิโปรดอะกุ้งแช่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อคัก แซ่บ อืม สดใสว่าซั่นอาหารทะเลเด้อพี่น้องเด้อ อืม ใส่มะระพี่น้องเอ้ย เอาตามใจมักเลยตาอ้น <laughs> อืม ยอดพี่น้องเอ้ย อืม กับผัดผักเด้อพี่น้องเด้อ ผัดผักตำบักหุ่งแล้วก็ เนื้อปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ มากะน่าลองชิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ อืมกินเบิดกินเบิดเลยหางมันก็พี่น้อง <laughs> หางมันก็กินเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เบียร์เย็นๆ เอาอีกคำที่สองพี่น้อง อืม อืมตัวนี้สิเอาหางมันออกตัวนี้ <laughs> ตัวนี้แหละกินเบิดหางมันเนาะ อืมสุดยอดพี่น้องเอ้ย ผัดผักตาอ้น สั่งมาสี่อย่างพี่น้องเอ้ย เบียร์ก็กินกินได้แต่แก้วเดียวเด้อพี่น้องแก้วที่สองก็ส่งเขาคืนเนาะส่งเขาเจ้าคืนเพราะว่า กินแก้วเดียวบ่มีกูหมู่กินนำก็เลยบ่อยากปานใด เบิดเท่าแก้วเดียวเด้อพี่น้องเด้อ จานละแสนซาว แซ่น้ำปลาจานเจ็ดสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าร้อยบาท
ฮะ
ห้าร้อยบาท
รวมเป็นเงินไทยก็ประมาณฮะ
มื้อนี้ของก็ห้าร้อยบาท
ประมาณห้าร้อยบาทเด้อตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ โดนๆทีเนาะมีเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พากันจวดเลยสองผัวเมียเรา
แล้วฉันสั่งสั่งใส่คานมาซื้อแบตข่อยเบิดแบตจะสุดเท่าไรล่ะ
อ๋อห้าสิบหกแล้ว อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
อาหารมื้อนี้เต็มโต๊ะห้าร้อยบาทพี่น้อง
<laughs> ห้าร้อยบาทเนาะเฮ้ยเนาะ
เออทางปลาแซลมอนแซลมอน
ส่ำสิกิน
ถือว่าถูกอยู่ได้สำหรับอันทางไทยเนาะ
ส่ำสิกิน ถูกบ่
อืมถูกแหละ อาหารอยู่ลาวเราอะถูก บ่ค่อยแพงปานใด
อืมส่ำสิกินเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทนี่แหละเบิดนะ
อืม อืม ก็น่ากินประมาณสองสามตอนพี่น้องแซลมอนก็เพราะว่ามันเนื้อมันมันเนาะ ข้อยบ่อยากคักปานใดเฮ้ย แต่ก็แซ่บแซลมอน อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย จุใจสองผัวเมียมา เต็มที่พี่น้องเอ้ย จะน่าชวนมาหลายคนน้อยเนาะหาเนื้อเนาะ คือสิคักอยู่ว่ะ
ยับไปไง
คันน้องเมฆบ่สอเด้อพี่น้องเด้อ พาครอบครัวมามื้อหน้า
มาบ่ได้ดอก น้อย ไปแล่นแต่ฝุ่นเลย
แล้วลงน้องเลย <laughs> ต่อไปก็คืออาหารปลาเด้อพี่น้องเด้อปลาก็มีต้มงามเนาะ ปลาครับเด้อพี่น้องเด้อ ปลาครับ อืม ซื้ออาหารพวกอาหารมาสองถุงพี่น้องเอ้ย งามแฮงพี่น้องเอ้ย อืมแต่ว่าเป็นมือกล้องให้เกลือกันนะ โอ้ยกินก็ได้เป็นปลานี่ ไม่กินเขาว่าเนื้อมันคาวนะ
โอ้ ใครสิไปกินเนาะเขาเขาเลี้ยงไว้
ปลาเลี้ยงสวยงามเนาะ
ปลาสวยงาม
อืมกินก็บ่เป็นตากินดอกพี่น้องมันงามโพดพี่น้องเอ้ย
มันงามก็ไว้แยง
ปลาสวยงามเนาะ มีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่เด้อพี่น้องมีแต่โตละสองโลบางโต
มีแต่ตัวอ้วนๆ
เฮานี่กินทุกมื้อเด้ข้าวเกลือทุกมื้อเด้ อ้วน
เกลือกับลูกค้าเพิ่นได้เกลือนะ
<laughs> มีแต่ลูกค้าเนาะ
ลูกค้าได้ซื้อเกลือนะ เจ้าของเขาฮอดบ่ได้เสียเลย
อืมบ่
<laughs> มันจะได้ก็ได้เด้
ตาอ้นมันก็ เปลี่ยนตาอ้นเกลือเด้อบัดนี้พี่น้องนี่ อ้นเกลือ เพิ่นว่าสิเอามาอีกถุงหนึ่งพี่น้อง <laughs> ว่าสิเมื่อหาเกลือหางปลานกหางนกยูงข่อยเด้อสิ
เออกะน่ายืดพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้สิเกลือหางนกยูงพี่น้อง
เอาเมื่อกาปลาหางนกยูงนะพี่น้องนะ
สักได้ถุงเมื่อแล้ว
จบ
เสียเงิน
ซื้อตั้งสิบวันเนาะ
เห็นเบิดแขวเบิด
เออ
สามสิบสองซี่
สามสองสี่ นี่ก็พากันออกมาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาปลามนต่อเนาะเฮ้ยเนาะ อืม ออกมาจากโดงคำเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าหาปลามนเด้อพี่น้องเด้อ อัดสามเมื่อสิลากสามเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ เราของมาหลายอยู่บ่เฮ้ย
บ่ฮู้คือกันเด้เขาแต่เสื้อผ้าหั้นนะ
เออเอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย